ครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังสงกรานต์นะพี่น้องครับ สมเด็จครับ มีรถมานำเสนอ เป็นตัวอีซูซุนะครับ เป็นจังได๋เนาะพี่น้องเล่นสงกรานต์กันม่วนบ่ครับ สงกรานต์เฮาก็ผ่านไปแล้วเนาะสามมื้อผ่านไปไวแฮง มื้อนี้วันที่สิบหกครับ สิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จมีรถมานำเสนอครับ เป็นตัว Isuzu D-Max นะครับ ปีสี่แปดพี่น้อง เป็นปีสี่แปด สองห้าสี่แปดนะครับ เป็นรถมาจากจังหวัดลพบุรีนะครับ เป็นรถ เขาเอิ้นอีหยังล่ะแพทย์ประจำตำบล เพิ่นเป็นแพทย์ประจำตำบลนะครับ รถคันนี้ผมซื้อต่อจาก เจ้าของนะครับ บ่ได้ผ่านนายหน้าบ่ได้ผ่านเต็นท์ ซื้อจากเจ้าของรถเพิ่นเองเลยนะครับ รถเพิ่งถึงน้ำเยื่นพี่น้องครับ มาเลือกมาชมเบิ่งผู้ใดที่หารถใส่อยู่ นะครับ รถค่อนข้างจะ สมบูรณ์แบบพี่น้อง สามมือบางหันผมใส่งานทดลองประมาณ เกือบห้าร้อยโลครับดีพี่น้อง สามสามมือสงกรานต์ครับผมเอารถคันนี้ละเล่นน้ำ เอาใส่ถังให้นิดหน่อยขึ้นเล่นน้ำ เลาะทัวน้ำยืนทัวเดชอุดมทัวจังหวัดอุบล นะครับไปแก่งสะพือ ไปเขื่อนสิรินธรนะครับ ครับดีพี่น้องประหยัดน้ำมัน ผมเติมพันหนึ่ง ขี่จนทัว สามมือยังไม่ได้เติมอีกเลยเดี๋ยวนี้ ค่อนข้างจะประหยัดดีอยู่ กะตามสไตล์เพิ่นนะครับ Isuzu D-Max นะครับ เรื่องจวด ตัวนี้ ถือว่าค่อนข้างดีครับ เป็นเครื่อง สองพันห้า คอมมอนเรลนะพี่น้อง เป็นเครื่อง สองพันห้า คอมมอนเรล เป็นตัว Isuzu D-Max สองพันห้า คอมมอนเรลนะครับ เป็น SX พี่น้อง SX มือหมุนนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษี ภาษีผมต่อให้หกเจ็ดได้พี่น้อง ข้ามปีไปเลยเป็นปีหกเจ็ดนะครับ พี่น้องเฮาที่ใส่อยู่นะครับหาใส่อยู่ กะแนะนำมาน้ำยืนครับซอยสองอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับ เบอร์เดิมครับพี่น้องศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง พี่น้องที่หาตัว D-Max ใส่นะครับผมแนะนำคันนี้ครับ ขับขี่ดีพี่น้องยางไม้ซีเส้นนะครับภายในสวยแอร์เย็น เอกสารชุดโอนครบรับประกันการโอน ทุกกรณีครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเบิ่งภายในกันครับ ครับเฮาเบิ่งภายนอกกันแล้วเดี๋ยวผมเบิ่งพาเบิ่งภายในแล้วก็ห้องเครื่องห้องโดยสารนะครับ ย้ำนะครับ ผมซื้อจากเจ้าของรถเพิ่นมาเองเลยนะครับเจ้าของขายเองนะครับบ่ผ่านไผ นะครับ ผมไปซื้อเองกับมือนะครับซื้อฮอตบ้านครับพี่น้องผมเรียนไปลพบุรีนะครับ เจ้าของค่อนข้างจะดูแลรถค่อนข้างจะดีนะครับ ครับมุดเดิมเพจเดิมโรงงานพี่น้อง ครับ มุดเดิมเพจเดิมโรงงานนะครับ รถบ่เคยชนหนักนะครับบ่เคยน้ำท่วม นะครับบ่เคยชนหนักบ่เคยน้ำท่วม รับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง ผมรับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยินดีครับส่งได้ทั่วไทยครับ คิดค่าส่งตามระยะทางตามน้ำมันนะครับ ย้ำนะครับการเดินทางก็มีค่าใช้จ่ายแน่ พี่น้องเฮาที่สนใจอยากให้ผมไปส่ง ก็โทรมาคุยครับโทรมาคุยได้พี่น้อง ครับโทรมาคุยได้ นะครับ รถคันนี้ค่อนข้างเครื่องค่อนข้างจะสะอาดนะพี่น้อง ช่วงล่าง ดีครับคัสซี่สวยแห่งกิฟบ่มีเยิ่มนะครับบอกเลยครับแห่งกิฟบ่มีเยิ่มนะครับ ขับขี่ดีพี่น้อง ผมแนะนำอีกคันหนึ่ง ภาษีหกเจ็ดผมต่อข้ามปีให้เรียบร้อยพี่น้อง หกเจ็ดสิบเมษาเฮา เป็นจังไดแน่พี่น้องเล่นสงกรานต์กันม่วนบ่ <laughs> ผมเองก็ค่อนข้างจะม่วนไปหลายเติบอยู่ <laughs> ก็สวัสดีปีใหม่ไทยครับพี่น้องสงกรานต์เฮาเนาะ ภายนอกภายในสวยนะครับพี่น้อง ค่อนข้างสวยค่อนข้างเดิมนะครับ บ่แตกบ่หักนะครับพี่น้องบ่แตกบ่หักนะ นะครับผมให้เบิ่งทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ แอร์เย็นพี่น้อง ระบบเทประบบซีดงซีดีมันเป็นจอดีวีดีนะครับพี่น้อง ตัวนี้ค่ะพี่น้องมักเครื่องเสียงกะ ไปต่อใส่นะครับค่อนข้างจะ อยู่น้ำผมนี่ผมบ่ได้ต่อ ผมเปิดอยู่มันบ่ดังแต่ว่ามันอาจจะใส่ได้อยู่ พี่น้องเอาไปกะไปเสริมเติมแต่งเอานะครับ แต่ว่าจอมันนั่นเปิดติดดีอยู่ เปิดติดได้นะครับ ครับที่หาใส่อยู่นะครับ แนะนำครับซอยสอง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับเบอร์เดิมครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง รถค่อนข้างจะสะอาดค่อนข้างจะสวยนะพี่น้อง นะครับ เจ้าของเราดูแลแบบดีนะครับ เจ้าของเราดูแลแบบดีนะครับ เอกสารชุดโอนเล่มครบนะครับพี่น้อง ครับ เอกสารชุดโอนเล่มครบนะครับ ผมกะยินดีครับส่งทั่วไทยพี่น้อง ยินดีครับส่งทั่วไทยนะครับ เดี๋ยวมึงหลีกไม่กันครับ ไม่นะครับ อยู่ที่สองแสน ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่กมนะครับ ระบบเตือนระบบไฟเบรกระบบหน้าจอเข็มไม้เข็มบัตรรอบเข็มน้ำมันเข็มความร้อน ขึ้นปกตินะครับเสียงตรงเสียงเตือนขึ้นนะครับ แต่ดังพี่น้องครับ พี่น้องสิหาใส่อยู่นะครับแนะนำอีกคันหนึ่งครับพี่น้อง ครับราคาครับ ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เงินสดพี่น้อง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ต่อรองได้ครับผม ยินดีครับส่งทั่วไทย คิดราคา ค่าน้ำมันค่าแรง ตามทรงตามระยะทางพี่น้อง รถมือสองนะครับมีตำหนิบางตามใช้งานนะครับ เป็นรถมือสองมีตำหนิบางตามใช้งานแต่รถค่อนข้างจะ โอเคพี่น้องผมแนะนำเลยฝาตรงฝาใต้เปิดง่ายครับ พี่น้องที่หาใส่อยู่บ่ผิดหวังอีกคันหนึ่งครับ ผ่อนได้พี่น้อง ผ่อนได้พี่น้อง พี่น้องผ่อนได้นะครับ สดได้ผ่อนได้ ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่น เก้าพันบาทนะครับ ถ้าพี่น้องจะผ่อนเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นรถมือสองนะครับมีตำหนิบางตามสายงานนะครับ ยางเต็มพี่น้องครับใส่อีกดนครับ ยางเต็มพี่น้องใส่อีกดนนะครับ พี่น้องที่หาใส่อยู่ผมแนะนำครับ อีซูซุ D-Max สองพันห้าคอมมอนเรลนะครับ มือหมุน เดี๋ยวผมพาสตาร์ทเครื่องแล้วก็ฟังเสียงเครื่องกันพี่น้องนะครับ เบรกมงเบรกมือใส่ได้นะครับเกียร์กันแน่นดีพี่น้องครับ รถกู้ชีพเพิ่น <laughs> สงสัยเป็นเขามาสำนักงานเพิ่นนะครับ รถสตาร์ทง่ายพี่น้องครับชิงเดียวติดนะครับ ยินดีครับปรึกษาพี่น้องครับถ้าพี่น้องจะดาวนะครับ โทรมาครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า หนึ่งนะครับ เป็นรถมือสองมีตัวนี้บ้างตามสายงานนะครับ อาจจะมีเสียงสายพานดังแน่เล็กน้อยนะพี่น้อง รับประกันการโอนทุกกรณีครับ รับประกันการโอนทุกกรณีครับ ผมถ่ายจากโทรศัพท์ อาจจะมีเสียงสอกๆแสกๆแน่ อาจจะมีเสียงสายพานดังแน่ชัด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 นะครับ เดี๋ยวผมเช็คผมดูแลให้พี่น้อง ครับ เป็นเครื่องสองพันห้าเข้ามาเร็วนะพี่น้องครับ ปีสี่แปดเครื่องสองพันห้า ระบบมือหมุนครับพี่น้อง พี่น้องที่หาใส่อยู่นะครับผมแนะนำครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องเข้ามาเร็วอีซูซุนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะมีการอายจากเครื่องแน่ เป็นปกติของรถตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเข้ามาเร็ว อายทุกขั้นครับ แต่ว่าแล้วแต่ขั้นว่าจะอายหน่อยอายหลาย แต่ว่าสมเด็จแนะนำเลยว่าขั้นนี้เครื่องดีครับพี่น้อง ผมการันตีให้ ครับ ครับ ผมเบิ่งผ้าผมพาเบิ่งภายนอกภายในและก็ของเครื่องไปแล้วเนาะ เสียงเครื่องก็ฟังไปแล้วเครื่องนิ่มพี่น้องอาจจะมีสายพานดังแน่ เป็นรถมือสองธรรมดาครับมีตำหนิแน่ แต่ว่าผมจะเช็คให้นะครับเรื่องสายพานนะครับสีสันรถคันนี้นะครับผมผมจะพาเบิ่งตำหนิมัน เป็นรถมือสองนะครับ มีเก็บรอยสีมาเป็นบางจุดนะครับ มีเก็บสีเป็นบางจุด แต่ว่ารับประกันการโอน ทุกกรณีรถบ่มีชนหนักพี่น้อง ครับรถบ่มีชนหนักเดี๋ยวผมพามึงตำหนิมันครับ รถเคยเฮ็ดสีมาเป็นบางจุดนะพี่น้องนะครับ ครับอาจจะมีนี่ครับขูดแน่จักน้อยนึงนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะพี่น้องครับ ขูดแน่น้อยนึงนะครับแต่ว่าสีโดยรวมค่อนข้างจะสวยนะครับ ก็มีด้านหน้านะครับนี่ครับด้านหน้า โดนขี้หินหรือโดนหยังเหรอครับผมบ่แน่ใจ นะครับ ครับมีตรงนี้บุบ บุบน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่ครับบุบน้อยหนึ่งนะครับตามสายงาน นะครับ เท่าที่เห็นซ้ำนี่ก็มีซ้ำนี่แหละครับพี่น้องแพ้มัน เดี๋ยวผมพาลงช่วงล่างครับ นะครับ ราคาครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ พี่น้องใส่เงินดาวอยู่เจ็ดพันพี่น้อง ใส่เงินดาวอยู่เจ็ดพันถ้าเอาเรทนี้นะครับ ใส่เงินดาวอยู่เจ็ดพัน เครื่องแห่งดีพี่น้องครับเครื่องแห่งดีนะครับ ใส่เงินดาวเจ็ดพันผ่อนเดือนละห้าพัน หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ เช็คเครดิตใส่คนค้ำผู้หนึ่ง นะครับ เครื่องคนคันแห่งนะครับพี่น้องครับ ครับผมพาเบิงภายนอกภายในกันนะเนาะห้องเครื่องห้องโดยสาร สีตำหนิ ช่วงล่าง ยาง นะครับ ราคาครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท เบอร์เดิมครับศูนย์เก้าเจ็ด สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่เก้าหนึ่งซอยสอง อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สดได้ดาวได้พี่น้อง ใส่เงินดาวอยู่ เจ็ดพัน ตัวนี้เรทเช็คเครดิตใส่คนค้ำงวดอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทส่งหกสิบเดือนครับ เรทที่สองพี่น้องถ้าพี่น้องจะใส่เรทที่สอง เรทที่สองนี่ดาวอยู่ สามหมื่นห้า โบเช็คไอ้โทษครับเช็คเครดิตแต่บ่ใส่คนค้ำ จะผ่อนที่ สี่พันสี่ร้อยสิบ บาทนะครับ ติดเครดิตก็ออกได้พี่น้อง ติดเครดิตออกได้ดาวอยู่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ติดเครดิตออกได้ดาวดาวอยู่สี่หมื่นห้าผ่อนเดือนละสามพันแปดพี่น้องหกสิบงวดคือกัน ติดเครดิตก็ต้องดาวสูงแน่พี่น้องเพราะว่าเครดิตทองบ่ดีเนาะ แต่ว่าถ้าพี่น้อง เครดิตดีนะครับ เครดิตดี หาคนใส่ผู้หนึ่งออกได้ทุกอาชีพมีงานทำมั่นคงนะครับเกษตรกร สวนยาง สวนมัน ค้าขายออกได้พี่น้องครับ ตัวนี้ดาวอยู่ที่ดาวเจ็ดพันนะครับ ดาวเจ็ดพันจบเลยทุกอย่างบ่ต้องจ่ายเพิ่ม ผ่อนที่ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหกสิบงวด ตัวนี้เช็คค้ำนะครับยอดบ่เช็คบ่ช้ำยอดบ่เช็ค ยอดเช็คบ่ค้ำ ดาวสามหมื่นห้านะครับ เช็คบ่ค้ำดาวสามหมื่นห้านะครับ ผ่อนเดือนละสี่พันสี่ร้อยสิบบาท ถ้าติดเครดิต ดาวสี่หมื่น นิดๆครับ มีหยังโทรมาคุยได้ครับซอยสองอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท พี่น้องสามารถโทรมาคุยได้ครับ ครับ รถค่อนข้างสวยค่อนข้างเดิมค่อนข้างสะอาด ผมอาจจะเว้าวกไปวนมาบางเทื่อก็หลงคำบอกเจ้าของ พี่น้องโทรมาคุยได้ครับ โทรมาคุยได้ผมอาจจะเว้าผิดเว้าถูกแน่นะครับ รับส่งทั่วไทยพี่น้องรับส่งทั่วไทย รับส่งทั่วไทย พี่น้องหาใส่บ่ผิดหวังครับ Isuzu D-Max นะครับ SX มือหมุนเครื่อง สองพันห้า คอมมอนเรลนะครับ ปี สี่แปด พี่น้อง ครับ ก็สวัสดีสงกรานต์เฮาเนาะ มื้อนี้สิบหกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผ่านสงกรานต์ไปแล้วก็ให้พี่น้องถูกหวยถูกเบอร์กัน นะครับอาจจะเป็นมือมันก็ได้ ครับมื้อนี้สมเด็จเกล่าวคำว่าสวัสดีครับพรคลิปหน้าครับ